บ่บ่มี แต่คือว่ามีอันธรรมดา ไปลุงๆใกล้ๆแน่บ่
อ่าเรียบร้อยก็ขยับออกครับเรียบร้อยขยับออก อ่าพี่น้องกาจะหนาฐานหลายๆแต่เป้าเก้าอี้นั่นนะเถอะ โอ้ยใช่ครับนี่ย่างไปแบบว่าไร อ่าจะเป็นคืนคักคืนแน่ชนะจักหน่อยหำกับพวกก็คืนหลายหีกับต้น ก็แต่ผู้ยิ่งผู้ชาย
โอ้บ่ม่วนเลยเป็น อันหำโป่งมันก็พอฟังอยู่ นี่ต้นมันบ่เป็นตาฟังเลยมิด ปีชาห้องสายฐานบ่ดังเด้อ ห้องสายฐานฝั่งเต็นท์บังไฟฟังนั้นบ่ได้ยินเลย ปีชาไปเบิ่งแย่งให้ด้วย จุดใดเสียงบ่ชัดบ่เจนก็แจ้งมานะครับทางปีชาสิแก้ไขให้นะครับ จุดใดมันเสียงบ่ชัดเจนก็แจ้งมานะครับ
เงาคือยางเนี่ยเนาะบัดน้อยเงา ฮะ ก็ยังเป็นเก้าเป็นเบาหวานระบาด
ขอบคุณครับคุณเสียอานะครับผู้ในการสนับสนุนหน้าที่งานของ ฝั่งไทยนะครับ เสียอาคุณเรียนสวย ตรงเขาร่วมศึกษางานของเราทั้ง ถอยหลังลงถอยหลังลง เวลาด้วย ต่อไปนาทีของคุยเมฆนะครับ หลังจากคุยเมฆเป็นช่อมะขามหวานนะครับ ติดตามด้วยธนาทรัพย์บวกนครไทยนะครับ